สำหรับโครงการนี้นะคะก็จะนำเอาขยะเหลือทิ้งจากการเกษตรนะคะมา ทำเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะโดยวิธีการเนี่ยที่เราจะใช้วิธีการ การเผาแบบ gasification ซึ่งจะแตกต่างจากการเผาแบบทั่วไปนะคะการเผาแบบทั่วไปเนี่ยจะเป็นการเผาที่ได้เฉพาะพลังงานความร้อนแต่ว่าถ้าใช้วิธี gasification เนี่ยเราจะได้ทั้งแก๊สเชื้อเพลิงนะคะแล้วก็พลังงานค่ะ
ก็เป็นที่ทราบโดยทั่วไปนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยพลังงานส่วนใหญ่ที่ใช้ในบ้านเราเนี่ยนะก็จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่มาจากตัวฟอสซิลเป็นหลักนะครับซึ่งก็ได้แก่น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติแล้วก็ถ่านหินนะครับซึ่งเชื้อเพลิงประเภทนี้จะมีอยู่ปริมาณค่อนข้างจำกัดนะเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถหาแหล่งพลังงานทดแทนมาใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าได้นะก็จะเป็นประโยชน์สำหรับประเทศนะสำหรับโครงการนี้นะครับก็จะเน้นที่การศึกษาพัฒนาวิจัยระบบการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานทดแทนซึ่งตัวโครงการก็จะมีทั้งหมดสามโครงการย่อยโครงการแรกก็จะเป็นการพัฒนาระบบการผลิต เชื้อเพลิงสังเคราะห์จากแหล่งพลังงานหมุนเวียนที่มีในประเทศโครงการที่สองก็จะเป็นการนำเอาเชื้อเพลิงสังเคราะห์แก๊สสังเคราะห์ที่ได้เนี่ยมาใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าผ่านเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงส่วนโครงการที่สามเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับการจัดการการกักเก็บพลังงานเพื่อแก้ปัญหาความไม่แน่นอนความไม่สม่ำเสมอของแหล่งพลังงานหมุนเวียนที่นำมาใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าครับ
สำหรับประโยชน์การนำไปใช้งานโครงการนี้นะคะเราก็จะมีการแปรรูปนะคะของเหลือทิ้งจากการเกษตรเนี่ยให้ให้เกิดประโยชน์ก็คือสร้างเป็นพลังงานนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะผลิตพลังงานจากเซลล์เชื้อเพลิงนะคะแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับวิธีการจัดเก็บพลังงานนะคะอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ